สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนุ่มวัย ยี่สิบสอง ถ่ายเซลฟี่เล่นๆทุกวัน ห้า ปี กลายเป็นเศรษฐีไม่ทันตั้งตัว หนุ่มนักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีชาวอินโดนีเซียรายหนึ่งนามว่าโกซาลี ได้กลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว จากการขายรูปที่มาจากการที่เขาถ่ายเซลฟี่เล่นๆด้วยสีหน้าแบบเดิมๆเป็นเวลา ห้า ปี จนทำเงินได้มหาศาล โดยหนุ่มรายนี้จะถ่ายเซลฟี่หน้าตัวเองเกือบจะทุกวันมาเป็นเวลา ห้า ปีแต่ละรูปก็เป็นหน้าเดิมๆแสดงสีหน้าเหมือนกัน โดยเขาจะจ้องมองกล้องด้วยใบหน้าที่ดูไร้อารมณ์ ซึ่งจริงๆแล้วแต่เดิมเขาตั้งใจจะใช้มันทำคลิปวิดีโอสำหรับโปรเจกต์จบการศึกษา จากนั้นเขาได้ลองเอาภาพของเขาไปขายในออนไลน์ ปรากฏว่ามีผู้คนจำนวนมากเข้าไปต่อคิวซื้อผลงานของเขากันเพียบ โดยรูปของเขาเคยถูกตั้งราคาอยู่ที่ สาม ดอลลาร์สหรัฐหรือราว เก้าสิบแปด บาท แต่ราคานี้ถูกซื้อหมดอย่างรวดเร็ว จนปัจจุบันราคาพุ่งสูงขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ทั้งนี้จุดเริ่มต้นความสนใจในภาพของหนุ่มรายนี้มาจากเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มีเชฟคนดังไปซื้อเก็บไว้ สองถึงสาม ภาพ หลังจากนั้นก็มีหลายๆคนเข้าไปซื้อตาม จนกลายเป็นที่ต้องการมากในตลาด อย่างไรก็ตามปัจจุบันคอลเลกชันภาพเซลฟี่หน้าของเขาทั้งหมดเขาทั้งมีมูลค่ามากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สี่สิบ ล้านบาท ทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ